อำเภอพนมทวนจ๋า ไม่ได้เลยเบาไป อำเภอพนมทวนจ๋า โอ้โห ยังไม่ง่วงเลย แฟนเพลงชาวบ่อระแหงจ๋า ขอเสียงปรบมือดังๆให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ โห น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้นะคะ ต้นข้าวสุปรียา รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสนะคะ ได้มาเล่นที่วัดบ่อระแหงแห่งนี้นะคะ ในฐานะที่หนูเป็นลูกหลานชาวเมืองกาญนะคะ หนูก็จะภูมิภาคภูมิใจนะคะ ทุกครั้งเลยที่ได้มาทำการแสดงที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีของตัวเอง หนูออกงานทุกคืนเลยค่ะ มีงานทุกวันเลย เพราะว่าปิดเทอมต่างจังหวัดทั่วไปเลย หนูก็ เอาความเป็นคนเมืองกาญนะคะ เอาความ ศักดิ์ศรีของคนเมืองกาญ ไปบอกกล่าว ไปร้องเพลงนะคะ แสดงความสามารถให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกๆจังหวัดนะคะ ได้รู้ว่าคนเมืองกาญก็มีดีเหมือนกันนะจ๊ะ ดีไหมคะ ขอเสียงคนเมืองกาญอีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห วันนี้เกือบไม่ได้มานะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะหนูมีงาน ตรงนู้นพ่อแขก แต่ทีนี้พ่อแขกนะคะ ก็ติดต่อมา พ่อแขกบอกว่า ถ้าไม่มาจะงอน <laughs> แม่หนิง แม่หนิงบอกว่าไม่มางอนนะ ก็เลยต้องรีบมากันเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะคะ พนมทวนด้วยล่ะค่ะ เป็นบ้านครูหนู น่าจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ หนู หนูก็เลย ก็เลยต้องมานะคะ ต้องมา ไม่งั้นจะโดนดุนะคะ ก็เลยต้องรีบมา ถ้าโดนพ่อแขกงอน แม่หนิงงอน คุณนิวดุอีก โอ้ตายเลยหนู สุดท้ายก็เลยต้องมานะคะ ข้างนอกนู่นเลย ไม่เข้ามาดูข้างในเหรอจ๊ะ ได้ยินเสียงหนูไหมจ๊ะ ได้ยิน ขอเสียงคนข้างนอกดังๆหน่อยจ้า โอ้โห เหมือนจะดังกว่าข้างในอีกนะคะเนี่ย ไม่เป็นไร แล้วหนูเดินไปหาใกล้ๆให้หมดเลย ลงบันไดไปอยู่ตรงนู้นเลย ดีไหมคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็คณะกรรมการวัดทุกท่านเลย ที่ให้โอกาสหนูได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เช่นเคยเลยค่ะ เสียงปรบมือให้สอนสุพรรณโชว์จ้า คุณพี่ บริหารงานโดยพ่อแขกแล้วก็แม่หนิงนะคะ แล้วก็อาจารย์นักดนตรีด้านหลังหนูทุกท่านเลย สุดยอดทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนูมีเพลงเพราะๆมาฝากเยอะแยะเลย หลายบทเพลงเลย แล้วก็มีเพลงเร็วๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาร่วมอยู่เป็นกำลังใจให้กันนานๆจะเลิกเลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่เปรียบเสมือน ดวงใจ ของต้นข้าวคนนี้เสมอค่ะ